ตอนนี้นะครับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติมาแล้วนะครับ นี้ทำขบวนโดย ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งห้า นี่นะครับต้นทาง ชุมทางบางซื่อนะครับปลายทางชุมทางทุ่งสง ออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับผ่านเครื่องกั้นลอดสะพานเกือกม้า หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับอำเภอบ้านโป่ง ไปแล้วนะครับ